นโยบายแผนการตลาด
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่สนามหญ้าเทียมยามาฮ่าสเตเดียมเมืองทองธานีของเราก็ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือกันระหว่างบริษัท TOSHIBA ไทยแลนด์และก็สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับในการแถลงข่าวเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนทีมเมืองทองของเราเป็นปีที่2ติดต่อกันครับมางานนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง TOSHIBA ไว้ด้วยนะจ๊ะที่ไว้เนื้อเชื่อใจและสนับสนุนทีมเมืองทองของเราเป็นปีที่2ติดต่อกันครับ ในงานแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็มีน้องๆเยาวชนของทีมเมืองทองของเรามาโชว์ทักษะเดาะฟุตบอลโชว์ด้วยล่ะครับ น้องๆเหล่านี้ก็เป็นนักฟุตบอล เยาวชนอายุ 12 แล้วก็ 15 ปีนะครับซึ่งอีกไม่นานเกินรอพวกเขาเหล่านี้ก็จะรอแจ้งเกิดครับ และนี่ครับเป็นภาพของเหล่าผู้บริหาร TOSHIBA ไทยแลนด์ครับผม
กันค่ะเลข 84 นั่นเอง พี่ๆพอทราบไหมคะว่า 84 คือเลขอะไรในครั้งนี้
พี่ๆสื่อมวลชนในการแถลงข่าวครั้งนี้ก็ให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะครับโดยเริ่มงานนั้นมีการกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนโดยมิสเตอร์ยูกิฮารุอาดาชิประธานบริษัท TOSHIBA ไทยแลนด์จำกัดนะครับ และหลังจากนั้นนะครับคุณณัฐพงษ์อารีกุลรองประธานบริษัท TOSHIBA ไทยแลนด์จำกัดก็มาแถลงนโยบายการตลาดสินค้าหมวดภาพและเสียงครับ และคนนี้ครับคุณรัชนีวรรณสิงห์ประเสริฐนะครับผู้จัดการผลิตภัณฑ์หมวดภาพและเสียงก็มากล่าวในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดและการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของทาง TOSHIBA ครับผม ในส่วนเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมนะครับทาง TOSHIBA ก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับงานนี้คุณกอบการวัฒนวรางกูลประธานกรรมการบริหารบริษัท TOSHIBA ไทยแลนด์จำกัดก็ขึ้นมากล่าวนโยบายครับ และนี่ครับบิ๊กเป้คุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้จัดการทีมเมืองทองของเรานะฮะก็ขึ้นมากล่าวขอบคุณสปอนเซอร์ TOSHIBA ในการเข้ามาสนับสนุนทีมเมืองทองของเราเป็นปีที่2ติดต่อกันครับ
นฤพลนั่นเอง
และหลังจากนั้นนะครับก็มีพิธีลงนามเซ็นสัญญากันครับปกติเขาจะเซ็นสัญญากันบนหน้ากระดาษใช่ไหมครับแต่งานนี้ทาง TOSHIBA ให้เซ็นสัญญาบนชุดแข่งเลยแหละครับเรียกว่ากิ๊บเก๋และกู๊ดไอเดียเลยละครับคุณผู้ชม
และเช่นเดียวกันนะคะท่านที่สองที่จะลงนามความร่วม
นี่ฮะ <laughs> ก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะครับการเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ร่วมกันบนชุดแข่งฮะก็เรียกว่ากู๊ดไอเดียจริงๆเลยล่ะครับ และหลังจากนั้นนะครับบิ๊กเป้ของเราก็ได้มอบชุดแข่ง TOSHIBA สกรีนหมายเลข 84 ก็คือการครบรอบ 84 ปีของทาง TOSHIBA ให้กับคุณกอบการวัฒนวรางกูล ประธานกรรมการบริหารบริษัท TOSHIBA ไทยแลนด์จำกัดเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยแหละครับ แหมแต่ก็ห้ามพลาดนะครับนักเตะของเราก็ต้องมาเซ็นสัญญาด้วยเช่นกัน นั่นคือการเซ็นลายเซ็นให้ไว้บนชุดแข่งชุดนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของผู้บริหาร คุณรัชนีวรรณสิงห์ประเสริฐผู้จัดการผลิตภัณฑ์หมวดภาพและเสียงถึงการเซ็นสัญญากันครั้งนี้ครับ
ครับว่านี่เป็นปีที่ 2 นะครับที่ทาง TOSHIBA ตัดสินใจเป็นผู้สนับสนุนให้กับทีมเมืองทองนะครับเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมเอ่ย
หารเราขึ้นไปได้เลยค่ะเรียนเชิญผู้บริหารด้วยนะคะคุณน้องนะคะคุณณัฐพงศ์รวมไปถึงค่ะท่านประธานบริหารนะคะ
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าทางทีมเมืองทองเนี่ยค่อนข้าง
เรียนเชิญทางด้านบนได้เลยค่ะทุกท่านเลยพี่ๆสื่อมวลชนนะคะตามมาค่ะ
น่ารักนะคะเป็นทีมที่มีความเอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะคะ
เอาละค่ะ
ก็ค่อนข้างไปตรงกับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะมิสเตอร์ริกิฮารุอาดาชินะคะ
direction ของ TOSHIBA ด้วยนะคะว่า เราก็ก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน
คุณเกนกิชิกะค่ะแล้วก็คุณรัชนีวรรณศรีประเสริฐด้วยนะคะ
เราอยากจะสนับสนุนบอลไทยให้ ก้าวหน้าไปในบอลโลกนะคะ
เป้าหมายนะครับจากปีที่แล้วกับปีนี้นะฮะปีที่แล้วพอใจไหมครับกับการที่เข้ามาสนับสนุนทีมเมืองทองนะฮะ
พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดสัมภาษณ์อยู่ทางด้านบนแล้วทางด้านล่างจะมีการเตะฟุตบอลโชว์ในนัดกระชับมิตรกันค่ะ
ค่ะพอใจมากๆค่ะ เพราะว่าบางครั้งมันเหมือนเป็นการ
ครับผม
cross fan กันด้วยนะคะแฟนของ
อืม
TOSHIBA เนี่ยแฟนคลับ TOSHIBA ก็มารู้จักเมืองทองมากขึ้น
เออฮะ
แฟนคลับของเมืองทองเองก็มารู้จักสินค้า TOSHIBA มากขึ้นนะคะก็เลยแบบเป็นเหย้าเยือนนะคะ
อา
เรียนเชิญสัมภาษณ์กันต่อได้ทางด้านบนเลยนะคะนักข่าวทุกสายทุกแขนงได้เลยค่ะข้างบนเย็นกว่ามีอาหารให้รับประทานด้วยนะคะ
แล้วก็เวลาทีมโตชิบ้าเองได้มาเยี่ยมชมบอลในสนามเนี่ยทางทีมเมืองทองได้รับ ให้ความอบอุ่นนะคะแล้วก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีมากๆนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ลูกค้า TOSHIBA เนี่ยพึงพอใจกับการที่เรานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตลูกค้าทุกคนนะคะ
ตอนนี้นะคะ
อย่างปีที่แล้วได้ร่วมงานกับน้องตองกวินทั้ง 1
สำหรับสื่อมวลชนแล้วก็ทาง
ค่ะ
ซีซั่นนะครับอย่างปีนี้มีพิจารณานักเตะเมืองทองของเราไปเป็นพรีเซนเตอร์อีกไหมเอ่ย
ด้านผู้บริหารจากทางของเมืองทองยูไนเต็ดและโตชิบ้าเรียนเชิญทางด้านบนนะคะสัมภาษณ์ต่อกันทางด้านบนค่ะทางด้านล่าง
ก็ตอนนี้ยัง ให้โจทย์กับ
เราจะมีการเตะฟุตบอลนัดกระชับ
brief ad ไปแล้วนะคะทาง ad agency เดี๋ยว
ครับ
มิตรค่ะขอเรียนเชิญนักฟุตบอลทั้งสองทีมค่ะไม่ว่าจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะคะแล้วก็ทีม TTC นะคะจากโตชิบ้าค่ะ
คงต้องรอดูกันนะคะมันอาจจะมีซีนที่แบบเกี่ยวกับฟุตบอลหรือเปล่านะคะถึงตรงนั้นเนี่ยก็คงจะ ได้ปรึกษาหารือกับทีมเมืองทองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ สุดท้ายจะฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองนะครับในเรื่องของ TOSHIBA ฮะอย่างเช่นหลายๆ
ค่ะ
พี่สื่อมวลชนนะคะเชิญ
คนก็มีคนสนใจนะครับเรื่อง
ค่ะ
ทางด้านบนชั้นสองได้เลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆของโตชิบ้าฮะหรือยังไงฮะเป็นกองเชียร์เมืองทองมีโปรโมชั่นมีอะไรพิเศษไหมเอ่ยฮะ
ค่ะ โอ้โห อันนี้สุดยอดค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆ ยินดีเลยนะคะแล้วก็ทางทีมงาน
ครับผม
TOSHIBA อันนี้คงเป็นการบ้านของเรานะคะ ว่าทำยังไงที่เราจะ สามารถสนับสนุนกองเชียร์ของเมืองทองนะคะ ได้ซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่ดีๆ
อืม
ในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะก็
อืม
from time to time TOSHIBA คงจะได้มีโค้ดโปรโมชั่นร่วมกันกับทางทีมเมืองทอง
ครับ
อาจจะผ่านทางเว็บไซต์หรือผ่านกิจกรรมบูธตรงหน้า stadium นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นแฟนคลับของเมืองทองมาเนี่ยเราต้องให้ส่วนลดพิเศษให้แน่นอนค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่ เมืองทองยูไนเต็ดมีวันนี้นะครับซึ่งเป็นผมถือว่ามันเป็นบันไดของการเป็นทีมฟุตบอลอาชีพ นะครับเพราะว่า สโมสรจะอยู่ได้ก็ต้องมีแฟนบอลสนับสนุนมีสปอนเซอร์สนับสนุน
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็แลกเปลี่ยนกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสำเร็จของสโมสรนั่นเป็นเรื่องจำเป็นนะครับคือช่วยให้ ฝ่ายบริหารเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผลประกอบการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถึงแม้ขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะถึงจุด ถึงสามารถมีกำไรได้นะครับ
ครับ
ก็ มีพลังใจนะครับ
อืม
แล้วอย่างที่ TOSHIBA มาเนี่ย
ครับ
อย่างที่สโลแกน TOSHIBA นำสิ่งดีสู่ชีวิตซึ่งเช่นกันเราก็พยายามจะนำ partner
อืม
พันธมิตร เหล่านี้นะครับเข้ามาช่วยให้แฟนบอลเราเนี่ยมีความสุขการชมฟุตบอลขึ้น เห็นว่า TOSHIBA ก็ช่วยมาเติมเต็มในรายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเช่นระบบแอร์ระบบแช่ตู้แช่นะครับตู้เย็นอะไรต่างๆรวมถึงจอซึ่งหน่อยจะมีจออยู่มุมต่างๆรอบสนามมากขึ้นเพื่อให้แฟนบอลได้ดูเกมมากขึ้นนะครับ แล้วก็คงจะมีอะไรอีกมากมายเช่น scoreboard ใหญ่หรืออะไรในอนาคตนะครับซึ่งเราก็พยายามนะครับเพื่อให้สนามแห่งนี้เป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในอันดับต้นๆของเมืองไทยให้แฟนบอลของเราเมืองทองยูไนเต็ดได้ภูมิใจนะครับนั่นคือเป็นความมุ่งมั่นอย่างมาก
คุณผู้ชมครับหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นะฮะระหว่างทีมนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดของเรากับทีมพนักงานของทาง TOSHIBA เขานะครับฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องบอกว่างานนี้พี่กิฟเป็นผู้รักษาประตูและน้องตองเป็นกองหน้าครับ ช่างหน้าดูซะยิ่งกระไรนะฮะและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะฮะน้องตองกวินของเราจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์บล็อก VIP ของทางสปอนเซอร์ TOSHIBA เขาละครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสวยงามมากๆและที่สำคัญนะฮะบรรยากาศในห้องเนี่ยต้องบอกว่าชิลๆชิคๆแม่ บรรยากาศดีมันได้อรรถรสจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม